เราต้องหาเครื่องก่อนสักเครื่องหนึ่ง ด่านอะไรเมื่อกี้มันใช่ไหมนะ Demogorgon โอ้เพื่อนโดนแล้วหนึ่ง เฮ้ย ได้ยินเสียงอุ้ย เรายืนดูให้ เอ้า อุ้ยเฮีย อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วเรายืนดูทำไมวะ ไปเพื่อน ไปเร็ว ไปเร็วกูไม่ซ่อมมึงนะกูก็กลัว เฮ้ยกูกลัวเหมือนกันไม่ใช่กูไม่กลัว ถ่ายทำชีวิตสัตว์ประหลาด ไอ้เหี้ย กูก็กลัวนะกูจะไปช่วยมึงยังไงดีวะ ไอ้เหี้ย สงสารเพื่อนอะ แล้วเพื่อนตายเลยแล้วปล่อยกูอยู่คนเดียว เวรตะไล แล้ว ท่ออยู่ไหนมีไหม เฮ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วไง แล้วมันปิดท่อแล้ว แล้วกูจะออกยังไงล่ะเปิดนี่เหรอ เอ้ยได้วะ อ่ะกูลองดิ ไอ้เหี้ยตายเป็นตายกูก็กลัวเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรกลัวเลยเนี่ยจริงๆมันมาแล้วนั่นไง ไหนวะ ขอกูออก อุ้ยไอ้เหี้ย ขอกูออกเถอะกูขอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยออกได้ด้วย ไอ้เหี้ยเหนื่อย ถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์หน่อยนะครับ สามารถติดตามผมได้ทาง YouTube Facebook Twitch ขอบคุณมากครับ